สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนน้องทุกหมองทุกบอน บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงกับอีกสิบสี่นาทีพี่น้องก็มีเสียง มีเสียงเพลงเสียงรำวนๆมาตามสายลมพี่น้องเขาเปิดเกี่ยวเข่ามาทั้งผู้แหละทั้งเหนือลมผม มันนี้ก็เกี่ยวคือเก่าพี่น้องมันนี้ก็วัน พุธวันที่เก้า ลมพัดบ่อยๆยังไม่เช้าพี่น้องกำลังผัดกุกเข่าอยู่เกี่ยวคือเก่ามันนี้ค่ะพี่น้อง เข่าก็สุก พอดีสุกพอดีเกี่ยว เกี่ยวถ่ายไปพี่น้องบัวเขาบ่มีแนวอัน เฮาหาคลิปบ่ได้แล้วก็เอามีแต่เอาเกี่ยวเข่าไว้เฮ็ดคลิปพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนก็อดเบิ่งอดชมให้นางนี่เด้อ เกี่ยวเข่าคือเก่าพี่น้องมาในมื้อที่สอง สี่เอ้ยน้องหาเอ้ยน้อง เออ ที่แล้วคือเที่ยงเลย แล้วตอนนี้แหละพี่น้อง ตอนขึ้นประเทศฟ้าขอนพี่น้อง ปลูกกระปูน้อยก็มี อาสวิงมาสอนเอากระปูน้อย มีกระตำมังหุ้ง ได้จะมาเอา หากระคืนแต่เกี่ยวเข่าพี่น้องเมื่อยเมื่อย ดังปึงว่าปึงว่า หน้าก็ยังบ่ได้ช่วยฟันก็ยังบ่ได้แปรงน้ำยังบ่ได้อาบเลยหัวยังยองอยู่พี่ สิมากินสมหมักเพื่อง มาสิขายกาแฟบ่ได้ขายดอกมันผู้ดีกระเทิน เจ้าก็มาถามน้ำแข็งอยู่เอาบ่พุ่นน่ะบ่บ่ได้ขายดอกเฮาผู้ดีกระเทินเกี่ยวข้าวเนาะมือใหม่จังเอาเด้อ มือใหม่จังขาย น้ำอันนี้นะขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวได้มีน้ำขวดหนึ่ง ดึกประทันเหยียบประทันยันบ่แล้วพี่น้อง ให้บักใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่ามื้อนี้บ่มีค่าโตกเด้อขอโทษขออภัยเด้อลืม พอออกมานั่งอยู่นอกนี่ แล้วออกมาอ่าออกมาแล้วย่างมาเลยนั่นเลยบ่ได้เอา เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับท้องพี่น้องท้องอืดท้องไข่นอนบ่หลับมันกระเพาะขึ้นยาดีกระเพาะก็เบิดแล้วกินนี่แล้วก็ไปซื้อยาดีกระเพาะประมาณสามกิโลอยู่บ้านด่านพุ่นแหละ จักโลวะสี่โลห้าโลนี่ยังบ่ฮู้ดอกประมาณนี้แหละ คุณแม่ก็ถามว่า คือได้เกี่ยวข้าวน่ะกินบ่ลาบเหนียวลาบปลาเหนียวนางว่ากินคันบ่เขาเจ้าบ่ขี้คร้านก็ลาบว่าบ่ได้คร้านดอกละว่า หากินเด้อพุ่นน่ะกินแล้วก็ถ้ากินลาบปลานำคุณแม่ ลาบเหนียวก็ยอคันทีนอ่อนๆเนาะคุยแบบ มือก็บ่ได้ล้างอันนี้ก็บ่ล้างเฮาปิดเอาฮ้อนบ่เป็นหยังหรอวะ กินอยู่ใกล้ถนนใหญ่ มีเสียงรถ คืออยากกินส้มตอนเกี่ยวข้าวนะ อืม ไปปลูก เลือกเอาหน่วยน้อยๆ เกี่ยวข้าว ก็เมื่อยพี่น้องมันเฮาเกี่ยวตากแดดเมื่อยนะ แค่นี้แต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวเฮานะมันคมเกี่ยวมันคมมันเขาเกาะพวดพวดเกาะเทื่อละสามเหงาสองเหงาสามเหงา ลงตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่ง ก็พอดี พอดีสิบโมงแล้ว ฮอดสิบเอ็ดครับ ขึ้นพักเที่ยงหั้นนะ ซ้ำกินน้ำ ซ้ำกินน้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่มีแต่น้ำนี่นะ ว่าสิหมกหน่อไม้ยังบ่ได้หมกทำได้ ห่อหมกหน่อไม้นะบ่มีเวลาขนาดหน้าเจ้าของยังบ่ได้ช่วยตื่นมาแล้วก็ปั้นข้าวลงไหนาเลยพี่น้องกินข้าวก็ลงไหนาเลย แปลงพันธุ์ยังบ่ได้แปลงซะ กินข้าวแล้วแล้วสินอน นอนอยู่ตูบและนอนเว้น เมื่อคืนนี่นอนนั่งนอนบ่หลับ เออกินแล้วก็สิอาบน้ำ อาบน้ำแล้วไปซื้อยาดีกระเพาะแล้วจะมานอน เพราะเราเมื่อยพี่น้องนอนบ่หลับเมื่อคืนนี้เนาะ เป็นหยังคือนอนบ่หลับ ท้องมันอืดมันหายใจบ่ได้ หายหายใจบ่ทั่วท้องเมื่อยเมื่อย ก็เลยไปกินหนังเค็มเด้ หนังเค็มเบิดเท่าใดตอก คืออยากกินเมี่ยงโคนเนาะพี่น้องเนาะ นาตาลีว่าอั่น สิไปซื้อในเมืองอยู่จักเทื่อ เพราะว่ายาดีเหนียวก็สิเบิดแล้วเดะไปซื้อ นำพวกแมวพวกจีนเขาเจ้าแถมให้นะ เราแถมให้เรา แถมตัวสลายเหนียวนะ นาตาลีเห็นเห็นเพิ่นดี เห็นเพิ่นดีเพิ่นแถมให้เราที่จริงเขาเจ้าขายเป็นเงินเป็นทองพี่น้องเขาขายเป็นราคาแพงเดะ <coughs> เป็นเงินกีบมันก็ เป็น เจ็ดสิบแปดสิบเกือบแสนพู้นแหล้ว เลาก็แถมให้แล้วเอานี่แล้วเราเห็นเราคืออยู่ตุนน่ะ เมื่อยแรงหูดังปึ้งเนาะเว้าน่ะ เขาเว้าน่ะ นาตาลีก็หาหน่อไม้ไปฝากเพิ่น อิหยังนี่นะ เอาหน่อไม้เขาเอาของฝากไปฝากเลาซื้อผักบุ้งให้เขาเจ้าคนอยู่ในเมืองเขาเจ้าก็ผัดกิน เลาว่าโอ๊ยนี่ก็กินเท่าใดมื้อก็บ่เบิดแล้วผักบุ้งน่ะ ผักบุ้งบ้านนอกเราแหละเขาเจ้าขายกันมันก็ กำใหญ่เนาะมันบ่มันบ่แพง หน่วยนี้บ่แซ่บเนาะ อืมหน่วยนี้ยังบ่แซ่บ ยังดิบอยู่ อืม มื้อนี้ได้คลิปสวยเติบพี่น้อง เพื่อเอาลงคลิปแรกกับประมาณนั้นพอแหละ เที่ยงหรือบ่ายเที่ยงพอแหละเด้อ ลงคลิปซ่ามานี่ คันจะถ่ายแต่เขาเกี่ยวเขาลงกะย่านพี่น้องบ่เบิ่งเนาะย่านพี่น้องเบื่อ ย่านเขาว่าอีห่ามึงเอ้ยเป็นบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเอาเร็วแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายอีกเพราะว่า ทีนี้ก็ยังอวดเบิ่งอวดชมอยู่ปัจจุบันเนาะ ขออนุญาตได้ลืมเบ้า บ่ได้เฮ็ด อันบารมีปาดได้อมกัดโลด ไปพี่น้องไปที่ใดที่กระเพาะก่อน มาจะอาบน้ำกินข้าว ถ้าว่าอกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกคน เธอว่าคลิปนี้บ่ดีคลิปหน้าก็มีคลิปดีครับพี่น้องสบายดีสวัสดีค่ะ